นมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการ
นมัสการครับ
กราบนมัสการ
เจ้าค่ะ
ครับกราบนมัสการครับ
เจ้าค่ะ
เจริญพร
นมัสการครับ
ศรัทธาญาติโยมพี่น้อง ผู้ที่ติดตาม เด็กขันน้ำมนต์เนาะ ก่อนอื่นก็ ขออนุโมทนานำญาติโยมที่ได้มาพบมาพ้อที่ได้ยินเสียงกันแล้ว ก่อนอื่นก็ อันดับแรกก็สิขอ บอกบุญบอกข่าวสำหรับผู้ที่ สิแก้ดวงหรือว่าสิแต่งแก้เสียเคราะห์ทรงราหูพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระราหูต้องลัคนามื้อวันที่18เดือนมกราคมนี่เป็นมื้อทรงราหูมื้อแต่งแก้เสียเคราะห์ผู้ใดมีเคราะห์มีเข็ญเลขบ่ถูกดวงซวยได้ขึ้นโลงขึ้นศาลมื้อนั้นวันที่18นี่เป็นมื้อเดือนดับ สิได้ แต่งแก้เสียเคราะห์ทรงราหู ท่านผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อพระอาจารย์ได้ที่เบอร์โทร 085-008-8650 เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกัน 085-008-8650 นี่คือเบอร์โทรพระอาจารย์ผู้ใดอยากแต่งแก้เสียเคราะห์บัดนี้เว้ามาถึงนี่แหละกะ ผู้ใดสิติดตามเลขขันน้ำมนต์ ก็เคยได้เคยหลุดกันมา อันนั้น งวด วางคลิปที่แล้วนี่ก็ได้เฮ็ดไป เป็นเลข073กับ62เนาะ
ครับ
กับ62บัดนี้ เพิ่นมาในนิมิตฝัน เพิ่นว่า เลขมันบ่ออกตัวนี้แต่เลขมันสิออกใกล้ๆวันครู
อืม
คือเลขวันครูนี่คือวันที่ 16เพิ่นได้มาแต่ว่ามันสิกลับหัวดีล่ะ
อืม
เพิ่นว่ามันสิกลับหัวให้เฮ็ดใหม่เด้อเลขนะ
ใครมาบอกครับปู่
อาจสิเป็นภูมิหรือว่าเทวดานั่นน่ะมาบอก
ของภูมิวัด
ภูมิวัดนี่น่ะ เพิ่นก็เลยว่าให้เฮ็ด เลขตัวใหม่มันสิเขาสิบ่ถูก
อ๋อมาบอกอย่างนี้เลยเหรอครับ
แม่นเลยว่าเพิ่นก็บอกเป็นโตล่ะ บอกเป็นโตก็เลยเฮ็ดใส่ขันน้ำมนต์ไว้
อืม
ฉะนั้นแล้วก็ พอเฮ็ดใส่ขันน้ำมนต์ไว้แล้วปุ๊บนี่ก็พระใหม่ที่ได้มาบวชนำนี่เพิ่นก็ฝันคือกัน เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นมาบอกตัวนี้ ตัวมาบอกเลขในขันน้ำมนต์นี่ล่ะฉะนั้นแล้วก็ ให้พิจารณาเบิ่งเอาสุคนสุคนเด้อ ว่ามันสิถูกเลขมักเจ้าของบ่
ครับ
สะเด้เอาแล้วก็สิเปิดฉากเด้อบัดนี้
เดี๋ยวครับผมขออนุญาตถามครับ
ว่า
แล้ว ตัวเก่าล่ะครับพระอาจารย์ครับยังเอาไว้อยู่ไหมหรือว่ายังไงครับผม
ก็แล้วแต่คนชอบ
แต่พระอาจารย์มั่นใจอันไหนกว่ากันครับอันเก่าหรืออันใหม่ครับ
แต่มันใจอันใหม่ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า บอกเขาใหม่ซะมันเขาสิบ่ถูก
โอ
อืม้
เพิ่นว่าจั่งซี้
ก็เลย อาจารย์ก็เลยเรียกทางช่องมานะครับ
แม่นก็เลยเอิ้นทางช่องมาก็ซั่นก็เบิ่งมักตัวใดแต่ว่าคิดว่าเลขตัวใหม่นี่หลายคนสิมัก
อืม หลายคนจะมัก
แม่นหลายคนสิมักพร้อม
เมื่องวดที่แล้วเข้าตัวไหนครับอาจารย์
เมื่องวดที่แล้วเนี่ยเข้า อะไรนะ067บ่
ตามตัวโต๊ดเลยเหรอครับ
ตามตัวโต๊ดต่อ067อ้าวบัดนี้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ครับอาจารย์ในความฝันเพิ่นบอกตัวเลขนำบ่ครับอาจารย์
เพิ่นบอกตัวเลขนี่นะได้เฮ็ดอยู่นี่
เอ้า
อืมเพิ่นบอกตัวอยู่
เฮ็ดกับความฝันนี่ตัวเดียวกันบ่ครับอาจารย์
บ่ ตัวเดียวกัน
ครับ
อันในความฝันหรือไม่ใช่น้ำมนต์
กับผีทหารนี่อันในความฝันคือกันบ่ครับผีทหารมาบอกอาจารย์บ่เลย
ผีทหารนี่บ่ทันได้บอก
โอ้
บ่ทันได้บอกแต่ว่าอาจสิเป็นเพิ่นเด้อเป็นผู้ใดบ่ฮู้เป็นในภูมิน่ะเพิ่นว่า
ครับ
อันเฮ็ดไปว่าหั่นน่ะมันบ่ถูก
โอ
แล้วผีทหารนี่เป็นใครครับอาจารย์
้
ผีทหารนี่ก็เป็นภูมิวัดที่รักษา พื้นที่ในวัดอยู่นี่แหละ
นี่คือขันน้ำมนต์
โอ้ อาจารย์เคยเห็นไหม
ก็เคยเห็นก็ไม่เคยคันสิว่าเคยเห็นก็บ่เชิง
สีส้ม
ได้ยินแต่เสียงบ่ครับ
คันสิว่าบ่เคยเห็นก็บ่เชิงได้ยินแต่เสียงแหน่จั่งซี้นะแต่ก็
ครับ
ประมาณนั้น
ท่านเคยมาบอกแนวทางแม่นไหมอาจารย์ครับ
บอกในทางนี่แม่นเลยถูกพร้อม
เออ นี่แหละครับที่ผมต้องการ
ครับ
ก็บอกหลายปีแล้วล่ะบอกหลายปีแล้วเพิ่นก็บอกงวดนั้นเพิ่นก็บอกหลายแล้วก็บอกถูกพร้อมเขียนใส่มือให้พร้อม
เออเออ
ครับ
ถูก
เออ ผีทหาร
แม่น
โบราณเนี่ยแหละครับเขียนใส่มือให้พระอาจารย์เหรอครับผม
โบราณ แม่นเขียนใส่มือให้ แล้วก็ถูกพร้อม
กี่งวดครับผม หลายงวดไหม
โอ้ตอนนั้นก็หลายงวดคือกันอยู่ แต่ว่างวดเพิ่นบอกจังๆเลยคืองวดให้งวดเดียว
อืม
แล้วก็บ่ให้เลย
เขียนใส่มือเลยเหรอครับ
แม่นเขียนใส่มือให้ตื่นขึ้นก็ยังเห็น
ตัวเลขก็ไม่ได้ลบเหรอครับ
บ่ได้ลบ
ครับ
แต่ว่าก็สิลางๆไป
เอา ครับ
จั่งซี้นะ สิลางๆไป
ท่านมาเขียนให้ตัวไหนครับ
เขียนใส่มือจำได้ก็คือ15
อืม
15ก็หลายปีแล้วล่ะ
ครับพูดใหม่คือใหม่เนาะ
แม่น
แต่คือในฝันนี่อาจารย์ก็คิดว่าเป็นปู่ผีทหารเรานี่แหละ
ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ท่านเป็นภูมิวัดภูมิบาเราเนาะ
แม่นแม่น
ท่านบอกว่า ให้เอาเลขใหม่
แม่น เพิ่นว่าให้เอาตัวใหม่
ครับ
มันเคยออกแล้วเป็นหยังคือ บ่บอกเขาต
โอั
วนี้มันสิบ่
้
อืม
ถูก
ครับตัวที่ให้ไป
เขา ตัวที่ให้ไปคิดว่าหั้นมันสิบ่ถูก
ครับ เอาพี่น้อง FC เพิ่นสิว่าคือหลายตัวแต่ ขันน้ำมนต์อาจารย์สิว่าเนาะครับเนาะ
อันเก่าคือยกเลิกใช่ไหมฮะ
อันเก่า คันในใจอาจารย์คือยกเลิก
โอ้ยกเลิก
คันในใจอาจารย์แต่ว่าผู้ใดยังมักยังติดตามก็ซื้อได้
โอ้
มันเท่าไป
ก็คือว่าถ้าเกิดใครชอบก็
ตัวใดเนาะที่นี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ดูอันใหม่
ดูอันใหม่
อืม
แต่ว่าคือว่าเลขตัวนี้หลายๆคนสิมัก
<laughs> เป็นตาถือไว้แล้วอาจารย์
นี่บ่
ฮะ
งวดนี้เนี่ย
แต่ว่าอันเก่าคนเบิ่งล้านหกอะเด้
<laughs>
<laughs> คนเบิ่งหลายเลย
โอ้ เอาเดี๋ยวให้ทีมงานดูก่อนนะครับเนาะเอาอาจารย์บอกตัวเลขให้ก่อนได้ไหมครับช่วงรอ
มีตัวใดแน่เนาะ
เลขที่เพิ่นบอก
ครับ
เลขที่เพิ่นบอกก็คือ19
19
เพราะว่าเพิ่นนานเลขออกมันวันคู่แต่ว่ากลับหัวดี
อืม
คันคู่นี่16
ค่ะ
16
เพิ่นบอกกลับหัว
เพิ่นได้ว่ากลับหัว
ครับแล้วสามตัวมีไหมครับ
3ตัวที่จริงนี่3ตัวให้519เด้
519
แม่น
ไปตัดเอา
ไปตัดเอา
อยู่ในอ่างน้ำมนต์มีตัวใดนะครับอาจารย์
อ่างน้ำมนต์มี674กับ19 79
ครับแสดงว่า74นี่แยกออกต่างหากนี่แม่นบ่ครับ
แม่น
ครับ
6 7 6 9 7 7ยังก็79
เอา
674นี่เป็นอ่างน้ำมนต์บ่ค่ะ
อ่างน้ำมนต์
คืออาจารย์ฝันแล้ว ก็มาทำขันน้ำมนต์
แม่นฝันนี่เพิ่นให้แค่19
19เม็ดเดียวเลย
แม่นแต่ว่าเพิ่นไปบอกพระไม่น่ะคือ519
อ๋อก็ซ้ำตัวเดียวกัน
อาจารย์อะไรก็เลยมาทำใส่ขันน้ำมนต์ไว้
ไม่ทำขันน้ำมนต์ก่อน
ทำขันน้ำมนต์ก่อน
ทำขันน้ำมนต์ก่อน 19ขันน้ำมนต์19กับ674
ครับ อืม คือภูมิบอกให้ทำขันน้ำมนต์ให้เป็น19เลยใช่ไหม
แม่น
ตัวใดก็โอปอฝัน
โอ้ 519กับ19มัน
เก้า
จังหวะ ตรงกันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ขันน้ำมนต์เนี่ยเด้อ
ก็เลยใจขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ขันน้ำมนต์674กับ19เอามาแยก19กับเป็น79ตัวเดียวกัน
อืม แล้ว51นะครับเอาไหม
51กะเอาก็เอาคนตัว
เนาะ เขียนใส่มือแดง
ฮะ
51 59
จึ้งครึ่งขนาดนั้นน่ะ
79
ขันน้ำมนต์ตัว
มันตรง
79
ใดก็จ้า
กันเนาะ
ขันน้ำมนต์มี19กับ674
19กับ674
1979ละตัวเดียวกัน
ค่ะ เลขฟันอาจารย์ค่ะ
เลขฝันเพิ่นให้19
19
มันตรงกันเนาะ
กันเนาะ แต่ไปบอกพระไม่ตัวใดกว่าเจ้าค่ะ
ไปบอกพระไม่หา19
519
674นี่เป็นขันน้ำมนต์ขยายวะเนาะอาจารย์
สิขยายก็ขยายบ่ขยายก็เอาแต่74ก็ได้ตัว
เอาแต่74บ่ค่ะ
เออ
79เป็น19ก็ได้แม่นบ่อาจารย์
แม่น
67มันก็มีอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เน้นไปที่ตัวใดค่ะอาจารย์
ใจก็เน้นไปที่19แล้ว
19ตัวเดียวบ่
แม่น
สามตัวเน้นบ่ค่ะ
สามตัวก็โอ้ยสามตัวก็เน้นหา19นั่นละ
519นี่บ่มีในอ่างน้ำมนต์บ่อาจารย์ไม่มีอยู่
อันนี้บ่มีหาอันนี้มีแต่19
519มาแต่ไสก่อน
519นี่เพิ่นไปบอกพระใหม่
เลขเพิ่นไปบอกพระใหม่เนาะ
พระใหม่เพิ่นก็เขียนให้อยู่เด้อสิให้เบิ่งใบเขียนพระใหม่
พระมาบวชใหม่
แม่น
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝัน
ปู่มักตัวใดค่ะบัดนี้
ใจก็มัก119
คือมักคักแต่ค่ะตัวนี้
เอาเพิ่นมาบอกเนาะ
กลับหัวเป็น516ด้วยไหมครับ
หาก็ดี คันโดนว่าหลาย
แล้วแต่สิกลับมันบ่อาจารย์
8150
อันเก่ายกเลิก มาอันเก่าซะเนาะยุ่งเลย
เขาสิว่าซื้อไว้
อ่างน้ำมนต์ตัวเลขเปลี่ยนนะครับตัวเลขเปลี่ยนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น อาสิเบิ่งให้เบิ่งอันเรื่องนี้แล้วไปอ่างน้ำมนต์บัดนี้ เออเอาเบิ่ง
เนาะอ่างน้ำมนต์ตัวเลขเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้อง
1915โอ้ก็คือสิ
8650ค่ะ
650
8อีกตัวหนึ่ง8อีกตัวหนึ่ง
88บ่
เออแล้วก็650
886นี่เป็นความฝัน
อ่างน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชม 79 76 674นะครับ